สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีเด็ดเทคนิคดอนเมือง วันนี้เรามีโอกาสพิเศษที่จะได้ร่วมแสดงความยินดีกับนายธราเชฎฐ์ สุคนธ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง ในโอกาสที่ได้รับรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ประจำปี 2567 เนื่องในโอกาสวันพ่อแห่งชาติ เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2567 ณ โรงแรมเซ็นทรา บายเซ็นทรา ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร สวัสดีค่ะ ท่านผู้อำนวยการ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นอยากจะขอทราบความรู้สึกของท่านผู้อำนวยการนะคะว่าเมื่อทราบว่าตนเองได้รับรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติ ประจำปี 2567 ท่านรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
ครับก็ความรู้สึกนี่ครับก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับเพราะว่าเป็นรางวัลพระราชทานนะครับที่ได้รับนี่ก็ถือว่าเป็นรางวัล สำคัญในชีวิตของผมนะครับซึ่งได้ทำหน้าที่เป็นคุณพ่อทั้งที่บ้านแล้วก็ที่ทำงานซึ่งมีลูกๆชาววิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองเนี่ยที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ยก็ถือว่าเป็นลูกๆของผมด้วยครับ
ค่ะก็นับว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรตินะคะที่ท่านได้รับในครั้งนี้ค่ะอยากจะถามเกี่ยวกับแรงบันดาลใจของท่านผู้อำนวยการนะคะว่าอะไรคือแรงบันดาลใจหรือหลักการที่ท่านใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ทั้งในบทบาทของผู้อำนวยการและบทบาทของความเป็นพ่อค่ะ
ครับจริงๆแรงบันดาลใจก็คือหลักการก็เราต้องทำหน้าที่ของตัวเราเองให้ดีที่สุดนะครับอย่างผมมีหน้าที่อย่างอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับก็มีหน้าที่ดูแลลูกที่บ้านนะครับดูแลบุคคลในครอบครัวที่บ้าน เมื่อ มาที่วิไลนะครับก็ต้องมีลูกๆที่เป็นนักเรียนนักศึกษาของวิไลเทคนิคดอนเมืองทุกคนเนี่ยก็จะทำหน้าที่ ทั้งในเรื่องของ คุณธรรมเรื่องของความรู้ให้ดีที่สุดนะครับอันนี้ก็คือหลักการแล้วก็เราก็หลักการก็คือ ยึดหลักก็ ให้อภัย
ค่ะ
มีความเมตตานะครับต่อลูกๆนะทั้งที่บ้านแล้วก็ที่วิทยาลัยครับ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าท่านทำหน้าที่ได้ดีในการเป็นทุกบทบาทเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นบทบาทของการเป็นผู้อำนวยการแล้วก็บทบาทของการเป็นพ่อนะคะ อยากจะเรียนถามนะคะเกี่ยวกับการสนับสนุนของครอบครัวค่ะว่าท่านผู้อำนวยการมีวิธีการสนับสนุนหรือส่งเสริมลูกๆและคนในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จหรือมีความสุขอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็ หลักการเลยนี่ก็คือส่งเสริมให้ลูกนะครับได้รับความรู้ ที่ดีนะครับเพื่อให้ลูกเนี่ยได้สามารถประกอบอาชีพเลี้ยงตนเองได้นะครับและที่สำคัญ มากก็คือให้ลูกเนี่ยได้เป็นคนดีนะครับสามารถที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขนะครับอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ยแปลว่าไม่ทำให้สังคมนั้นเดือดร้อนอันนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ และนะคะทางทีมงานของเรานะคะทราบมาว่าลูกสาวของท่านผอ.เรียนหนังสือเก่งมากเลยนะคะไม่ทราบว่าท่านนะคะมีวิธีการวางแนวทางหรือปูพื้นฐานให้กับลูกสาวอย่างไรบ้างคะ
อ๋อ ก็เลือกสถานที่เรียนโรงเรียนนะครับก็ให้ได้เป็นที่ยอมรับนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ ได้ส่งเสริมให้ลูกเนี่ยได้เรียนพิเศษนะครับภาพจำก็คือ
ค่ะ
ตอนที่ส่งลูกไปเรียนพิเศษเนี่ย ผมกับคุณแม่เขาเนี่ยไปส่งทุกครั้ง
ค่ะ
นะแล้วก็รอกลับทุกครั้งเพื่อให้กำลังใจลูกให้ลูกได้เรียนนะครับอันนี้ก็ในเรื่องของความรู้นะครับ
ค่ะ
ส่วนเรื่องความดีเนี่ย ก็อย่างที่พูดก็คือ นอกจากสอนแล้วเป็นตัวอย่างที่ดีแล้ว
ค่ะ
ก็ หาตัวช่วยนะครับก็คือพาลูกเข้าวัดนะครับปฏิบัติธรรมครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหนะคะจะเห็นได้ว่านะคะท่านผู้อำนวยการของเรานะคะได้มีการสนับสนุนได้ดีทุกบทบาทเลยไม่ว่าจะเป็นสถาบันครอบครัวนะคะแล้วก็ในส่วนของลูกๆด้วยนะคะอยากจะทราบว่านะคะการแบ่งเวลาระหว่างการทำงานนะคะกับครอบครัวในฐานะที่ท่านมีบทบาทสำคัญทั้งในแง่ของการบริหารงานของทั้งวิทยาลัยนะคะแล้วก็ครอบครัวท่านมีวิธีการจัดงานจัดการในส่วนของเวลาให้ลงตัวอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็คือหลักการเนี่ย ก็คือทำได้ทีละอย่างก่อนเนาะ
ค่ะ
คือถ้าทำได้ทีละอย่างแล้วก็เราก็ต้องมีสติก็คือต้องรู้ว่าสิ่งไหนที่จะต้องทำก่อนจัดลำดับความสำคัญนะครับเพราะว่าแต่ละเรื่องแต่ละกิจกรรมเนี่ยก็จะมีความสำคัญอยู่แล้วก็มีเรื่องของเวลาอยู่เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีสติแล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าควรจะทำสิ่งไหนก่อนหลังนะครับแล้วก็เรื่องของครอบครัวเนี่ยจริงแล้วเมื่อมีเวลานะครับก็จะพาครอบครัวไป
ค่ะ
เข้าวัดปฏิบัติธรรมแล้วก็ได้ไปเยี่ยมชมสถานที่ต่างๆนะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ศึกษาที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีวัฒนธรรมไทยอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญ
ค่ะ
ก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขนะครับ
ค่ะรู้สึกว่าระหว่างที่ได้พูดคุยกับท่านผู้อำนวยการนะคะรู้สึกมีความสุขตามไปด้วยนะคะท่านพูดไปท่านก็จะยิ้มไปนะคะเมื่อได้ยินดังนี้แล้วนะคะอยากจะทราบค่ะว่า
ครับ
มีเหตุการณ์ใดหรือความทรงจำที่ท่านประทับใจมากที่สุดในฐานะพ่อที่อยากเล่าให้กับพวกเราฟังไหมคะ
ก็ความประทับใจที่จำแม่นๆไม่ลืมนะคืออย่างที่พูดเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือพาลูกเข้าวัดเนี่ย ก็เพื่อได้ปลูกฝังได้ซึมซับ สิ่งที่ดีๆนะครับบรรยากาศดีๆการปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ย ผมไปกับคุณแม่เขาเนาะ
ค่ะ
ตั้งแต่เล็กๆเนี่ยพาลูกไปเนี่ยลูกก็น่าจะยังไม่รู้เรื่องอะไรปฏิบัติธรรมบ้างไปนอนหลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าเมื่อถึงเวลาช่วงนึงเนี่ยเขาไปนอนหลับพ่อกับแม่ก็ปฏิบัติธรรมนั่งฟังพระ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เขาก็ตื่นขึ้นมาก็มานั่งตามพ่อตามแม่อะไรเงี้ยก็จะจำได้ว่าลูกสาวเราตอนเล็กๆเนี่ยก็ไปกับเราตลอดนะไปกับคุณพ่อคุณแม่ตลอดแต่ว่าก็ปฏิบัติธรรมบ้างนอนบ้างแต่สุดท้ายตอนนี้ครับเขาชอบเข้าวัดปฏิบัติธรรม
ค่ะ ค่ะ ถือว่าเป็นการซึมซับแบบอย่างที่ดีนะคะในฐานะที่ท่านเป็นพ่อนะคะ ลูกๆก็จะได้เห็นซึมซับจากกิจวัตรประจำวันจนทุกวันนี้เป็นนิสัยแล้วก็ มีพ่อเป็นแบบอย่างที่ดีด้วยนะคะแล้วทีนี้นะคะจากที่เป็นความประทับใจในครอบครัวของท่านแล้วนะคะอยากจะทราบว่านะคะท่านมีคำแนะนำหรือข้อคิดสำหรับคุณพ่อในยุคปัจจุบันเพื่อเป็นแนวทางในการสร้างครอบครัวให้อบอุ่นและเข้มแข็งอย่างไรบ้างคะ
ครับเมื่อผมเห็นว่าการพาลูกเข้าวัดแล้วเนี่ยน่าจะเป็นผลดีแล้วก็เป็นประโยชน์นะครับผมก็ได้ นำหลัก ไตรสิกขา นะครับได้ นำ หลักการอาชีวศึกษาวิถีพุทธนะครับนำเข้ามาสู่ในวิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง
ค่ะ
นะครับผมก็จะทำสถานศึกษาวิถีพุทธทำวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองเนี่ยให้เป็นสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธ
ค่ะ
เพราะว่า สิ่งที่เป็นความรู้เป็นทักษะเนี่ยก็ไม่ห่วงครับเพราะว่าอยู่ที่คุณครูในชั้นเรียนแล้ว
ค่ะ
หน้าที่ของผมก็คือเป็นต้นแบบทำแบบอย่างทำตัวอย่างให้เด็กได้ทำตามแล้วก็พาเด็กทำกิจกรรมต่างๆทำสมาธิให้เด็กได้มีสติก่อนเข้าชั้นเรียนอะไรต่างๆอย่างนี้นะครับแล้วก็สร้างบรรยากาศในวิไลเนี่ย
ค่ะ
ให้ร่มรื่นให้มีเรื่องของธรรมะธรรมชาติเนี่ยเข้ามาได้มากที่สุดสร้างบรรยากาศอย่างนั้นและเด็กเขาจะเข้ามาเรียนที่นี่แล้วมีความสุขครับ
ค่ะ ค่ะเชื่อว่านักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาที่วิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองคงจะมีความสุขนะคะเพราะว่ามีนะคะท่านผู้อำนวยการนะคะที่ได้วางรากฐานนะคะในการสร้างคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็ความเสียสละนะคะเนื่องจากว่าวิทยาลัยเทคนิคดอนเมืองของเรานะคะเป็นวิทยาลัยอาชีวศึกษาวิถีพุทธซึ่งทราบมาว่าก็กำลังจะก้าวเข้าสู่วิทยาลัยอาชีวศึกษาวิถีพุทธพระราชทานแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับใช่ครับ
ค่ะ
ทำสถานศึกษาอาชีวศึกษาวิถีพุทธเนี่ยก็จะมี เป็นขั้นตอนแรกเนี่ยเมื่อปีแรกเนี่ยเราก็ทำเป็นสถานศึกษาวิถีพุทธ แล้วก็ปีที่2ก็จะรับการประเมินเป็นสถานศึกษาวิถีพุทธพระราชทานปีที่
ค่ะ
1แล้วต่อมาก็ปีต่อมาก็เป็นสถานศึกษาวิถีพุทธชั้นนำปีที่2 คือแปลว่าทำมาแล้ว3ปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วปีที่4ปีนี้นะครับก็จะขอรับการประเมินเป็นสถานศึกษาวิถีพุทธพระราชทานครับ
ค่ะก็หวังว่านะคะเราจะได้แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะคะที่อยากจะทราบความรู้สึกของท่านนะคะก็คือมุมมองเกี่ยวกับรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติในครั้งนี้นะคะว่าสำหรับรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งชาติท่านมองว่าความสำคัญของรางวัลนี้คืออะไรแล้วก็มีผลกระทบเชิงบวกอย่างไรต่อสังคมของเราคะ
รางวัลนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ให้กำลังใจ
ค่ะ
ในการปฏิบัติตนในการ ครองตนเองเนี่ยให้เป็นคนดี
ค่ะ
เมื่อผมได้รับพระราชทานมาก็ผมก็จะต้องมีความ ระลึกอยู่เสมอว่าการปฏิบัติตนของผมเนี่ยก็ควรจะให้สมกับรางวัลที่ผมได้รับนะครับแล้วก็ผมก็คิดว่าถ้าผมได้ปฏิบัติตนดีแล้วเนี่ยผมก็ได้ไปมีโอกาสได้พูดกับใครไม่ว่าเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องทั่วไปทั้งทางโลกและทางธรรมเนี่ยก็จะเป็นนำเรื่องที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ไปคุยกับเขานะครับเรื่องดีๆก็คือการปฏิบัติตนของผมที่ดีแล้วก็หลักในการปฏิบัติธรรมที่ดี
ค่ะ ค่ะ
ก็คิดว่าน่าจะทำให้สังคมเนี่ยอยู่เย็นเป็นสุขนะประเทศชาติของเรายังมีความหวังนะผมว่าน่าจะทำให้ประเทศเนี่ย
ค่ะ
มีความหวังแล้วก็ประเทศนี้ก็น่าอยู่นะครับครับถ้าทุกคนได้ร่วมกันในทางเส้นทางนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็จะเห็นได้ว่านะคะท่านก็จะมีแนวคิดนะคะที่จะ ต่อยอดรางวัลพ่อตัวอย่างแห่งนี้พ่อตัวอย่างที่ได้รับนะคะไปต่อยอดให้กับชุมชนแล้วก็สังคมต่อไปนะคะเพื่อที่จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นต่อไปนะคะและนะคะ สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ท่านผู้อำนวยการค่ะได้ฝากข้อคิดส่งท้ายนะคะว่าท่านจะฝากอะไรถึงผู้ชมที่กำลังรับชมรายการอยู่นะคะโดยเฉพาะลูกๆหรือคุณพ่อที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ครับถ้าจะฝากนี่ก็คือทุกคนแต่ละคนนะครับมีความดีที่ตนเองได้ทำอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น ก็ขอให้เราแต่ละคนเนี่ยได้นึกถึงความดีที่เราได้ทำ จะมากจะน้อยไม่สำคัญแต่ว่าขอให้เรานึกถึงความดีนั้นบ่อยๆ การที่เรานึกถึงความดีที่เราได้ทำบ่อยๆเนี่ยก็เป็นการสร้างบุญกุศลให้กับตัวเรานะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่า จิตเนี่ยไปคิด สิ่งที่ผิดพลาดเนี่ยก็พยายามอย่าไปคิดถึงเรื่องนั้นให้มากนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผ่านมาแล้วเนี่ยมันแก้ไขไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เราพยายามค้นหาว่าเอาความดีที่เราทำนี้อะไร แล้วก็ ต่อไปเนี่ยเราจะทำอะไรที่เป็นสิ่งที่ดีอันนี้จะเป็นมหากุศลที่ทุกคนจะได้รับนะครับแล้วก็โดยภาพรวมเนี่ยก็จะทำให้ ชุมชนสังคมนั้นๆน่าอยู่ตัวท่านเองก็มีความสุขเพราะว่าท่านนึกสิ่งที่ดีๆอยู่ครับ
ค่ะ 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 ค่ะได้ฟังมุมมองนะคะแล้วก็นิยามของคำว่าพ่อจากท่านแล้วนะคะรู้สึกว่าอิ่มเอมในหัวใจนะคะลูกๆทุกคนแล้วก็ผู้ชมที่รับชมทางบ้านนะคะผ่านรายการทีเด็ดเทคนิคดอนเมืองของเรานะคะก็น่าจะเห็นด้วยเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่านายธราเชฎฐ์ สุคนธ์ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคของเรานะคะเป็นผู้ที่มากด้วยความรู้ประสบการณ์มีความเสียสละมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะซึ่งทำให้ได้รับรางวัลพระราชทานพ่อตัวอย่างแห่งชาติปี 2567 ในครั้งนี้นะคะทางทีมงานต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการอีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
หวังว่าบทสัมภาษณ์ในวันนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมในการตระหนักถึงบทบาทของการเป็นพ่อที่ดีและสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวค่ะทีเด็ดเทคนิคดอนเมืองสำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ